เพิ่มประสิทธิภาพการกัดงานผิวละเอียด ลดเวลาการทำงาน และลดเวลาในการขัดผิว ด้วยซอฟต์แวร์ระดับ High End CAM-TOOL จาก CGS ที่พัฒนาวิธีการคำนวณ เพื่อให้ได้ผิวงานที่เรียบเนียนและแม่นยำ โดยออกแบบเฉพาะสำหรับงานที่ต้องการคุณภาพสูง CAM-TOOL ช่วยเพิ่มคุณภาพผิว และลดเวลาขัดผิวงานได้ถึง 50% ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผลงานที่มีคุณภาพและความเที่ยงตรงสูง เหมาะกับงานที่ต้องการความละเอียดทุกขั้นตอน ด้วยการคำนวณแบบ Offset Surface CAM-TOOL สามารถสร้างทางเดินของ tool ได้เที่ยงตรงกว่าระบบ mesh ทั่วไป ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผิวงานที่เรียบเนียน และยืดอายุการใช้งานของมีดกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ CAM-TOOL สามารถแนะนำดอกกัดและหัวจับ tool จากฐานข้อมูลที่อัปเดตจากผู้ผลิตโดยตรง ช่วยให้การ simulation และการผลิตมีความถูกต้องแม่นยำ ลดข้อผิดพลาดได้เป็นอย่างดี CAM-TOOL จึงเป็นซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมกับงานคุณภาพสูง งานที่ต้องการผิวละเอียด และความเที่ยงตรง ช่วยให้คุณได้ผลงานคุณภาพสูง ลดเวลาการทำงาน และเพิ่มความสะดวกในการผลิต และนอกจากนี้เรายังมีซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับแม่พิมพ์ปั๊มชิ้นงานโดยเฉพาะอย่าง Access Hybrid หากสนใจสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ที่ Factory Max ครับ